สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ลุงน้ำตาลมีภารกิจต้องมาซ่อมตู้ น้ำมันไทเกอร์นะครับ นี่นะครับก็จะมีตู้น้ำไทเกอร์ตู้น้ำมันไทเกอร์ซึ่งตู้น้ำมันไทเกอร์เนี่ยเสียตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับแล้วก็ พอดีเมื่อวานลุงน้ำตาล ได้รับสายการเช็คดูให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตู้ตัวนี้ลุงน้ำตาลต้องแก้ไขอะไรบ้าง ก็เบื้องต้นลุงน้ำตาลก็เปิดเช็คคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ได้ตรวจเช็คคร่าวๆแล้วก็มีอาการ เบื้องต้นเลยนะครับก็คือ ไม่กินแบงค์ใหม่นะครับแล้วก็ สวิตชิ่ง ตัวเก่ามีปัญหาแต่ว่า ทางร้านได้มีสำรองตัวเก่าอีกตู้นะครับซึ่งเก็บไว้หลังร้านก็เลยถอดมาใส่ แล้วก็ อีกหนึ่งปัญหาที่เจอก็คือ เจ้าปั๊มติ๊กตัวนี้เสียนะครับ ปั๊มติ๊กตัวนี้เสียลุงน้ำตาลก็ถอดไว้แล้วนะครับ คือปั๊มติ๊กตัวนี้ไม่ติดแล้ว ก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนปั๊มติ๊ก แล้วก็ตอนนี้เอาเบรกเกอร์ของอีกตัวมาใส่ แล้วก็เดินไฟเข้านะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่ๆทำดูนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างตอนนี้ก็ไฟติดแล้ว เหลือแต่เดี๋ยวเปลี่ยนปั๊ม แล้วก็มาเช็คระบบดู ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก็ เดินสายไฟให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ปั๊มเข้าไปนะครับ ไปเดี๋ยวมาค่อยๆตรวจเช็คค่อยๆไล่ทำไปทีละอย่างนะครับแล้วก็มาเทส ระบบการจ่ายน้ำมัน ซึ่ง อาจจะต้องเปลี่ยนสายน้ำมันนะครับเพราะสายน้ำมันเก่ามันแตกไปแล้วไปเดี๋ยวมาไล่ๆทำนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าลุงน้ำตาลจะแก้ไขตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็ ตอนนี้เดินสายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดดู โอเคนะครับแล้วก็เมื่อกี้ลุงน้ำตาลก็ใส่ลำโพงตัวใหม่เข้าไปนะครับ ลำโพงเก่ามันไม่มีก็เลยใส่ตัวใหม่เข้าไปเดี๋ยว มาดูกันนะครับ ลองเสียบปลั๊กเลย อ่ะเสียบดิ จะมีเสียงไหม
สวัสดีค่ะ
มีเสียงพูดแล้วนะครับตอนนี้เป็นใบ้แล้ว มีเสียงพูด <coughs> ด้านหน้าจอก็ขึ้นปกตินะครับราคาขาย โอเค ก็เบื้องต้น พอขึ้นหน้าจอปกติเสียงพูดพร้อม แล้วเดี๋ยวจะมา ใส่ ปั๊มน้ำมันนะครับใส่ปั๊มน้ำมัน เข้าไปใส่ปั๊มตัวใหม่นะครับนี่ ปั๊มตัวใหม่อยู่นี่นะครับเดี๋ยวจะใส่เข้าไปใหม่ โอเคเดี๋ยวลุงน้ำตาลขออนุญาตไปใส่ปั๊มก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลุงน้ำตาลใส่ปั๊มใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอตอนนี้ก็เปิดเครื่องใช้ได้อันดับแรกเดี๋ยวต้องอัปเกรดตัวรับแบงก์ก่อน เพราะว่า ตัวรับแบงก์ตัวนี้ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับก็เดี๋ยวเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาอัพว่าตัวรับแบงก์จะใช้ได้หรือเปล่าว่าอัพแล้วจะกินแบงก์ใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ตอนนี้กำลังอัปเกรดอยู่นะครับเดี๋ยวก็ อัปเกรดเสร็จก็จะมีเสียง run นะครับ เสียง run ฟื้นก็เดี๋ยวจะมาลอง test การหยอดแบงค์ดูนะครับ นี่นะครับ ไปเดี๋ยว พออัปเกรดเสร็จมันจะไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวไป ทดสอบ การหยอดแบงค์นะครับว่าใช้ได้ปกติหรือเปล่า ไปดูนะครับเดี๋ยวจะมีเสียงลั่นละสายพาน โอเคไปเดี๋ยวไปทดสอบกันรับแบงค์ได้หรือเปล่า มาเดี๋ยวจะลองหยอดนะครับอันนี้เป็นแบงค์พลาสติกโพลิเมอร์รุ่นใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับกินอยู่นะครับ แบงค์50แบงค์ร้อย แบงค์พลาสติกโพลิเมอร์ โอเคนะครับกินเรียบร้อยเอาอีกใบ อ่ะแบงค์เอา แบงค์50อีกใบหนึ่ง โอเคไปเดี๋ยวเราจะไป ทดสอบการจ่ายน้ำมันนะครับว่าน้ำมันจะดูดขึ้นไหมเพราะตอนนี้เพิ่งเติมน้ำมันไปแล้วถังไม่ได้ใช้มานานละเดี๋ยวจะลองดูดน้ำมันนะครับเพราะว่ามันจะมีเจ้า flow sensor ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้เช็คนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกก็มา ลองก่อนเลย โอเคนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็เดี๋ยวกดปุ่มเขียวเลย กดเลย กดเลยครับ กดเลย มันกำลังดูดน้ำมันขึ้นมานะครับ เพราะว่าเพิ่งเติมเข้าไปแล้วก็ยังน้ำมันยังไม่มีในท่อในสายเลยนะครับตอนนี้ ยังไม่ขึ้นมาเลยน้ำมัน ท่อเปิดแล้วนะ ดูดอ่ะ แค่นี้ก่อน ก็ หลังจากที่ตรวจเช็คไปตรวจเช็คมานะครับก็ ใส่ปั๊มใส่อะไรไปเสร็จแล้วดูดน้ำมันไม่ขึ้นนะครับตอนแรก ก็เลย เช็คไล่อาการไปไล่อาการมา สรุปแล้วสวิตชิ่งนะครับ ได้เปลี่ยนใหม่เพราะว่า นี่นะครับ สวิตชิ่งตัวเก่า สวิตชิ่งตัวเก่าเนี่ย พัดลมไม่หมุนแล้วก็จ่ายไฟไม่เต็มนะครับ จ่ายไฟไม่เต็มก็เลยทำให้ดูดน้ำมันไม่ขึ้น ลุงน้ำตาลก็เลยเปลี่ยนสวิตชิ่งตัวใหม่เข้าไปตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติ ทีเนี้ย ก็มาเจออีกหนึ่งปัญหา ก็คือ มีน้ำมันที่หัวจ่าย นี่นะครับเดี๋ยวจะค้างไว้ก่อน ตอนเนี้ย ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับแต่ปัญหาที่มาเจออีกอันหนึ่งก็คือ น้ำมันซึมที่หัวจ่าย เดี๋ยวไปดูกัน หัวจ่ายมันเก่าแล้วนะครับหลายปีมากแล้ว หลายปีนี่อันนี้เดี๋ยวหยอดตังค์อัปเกรดเรียบร้อยอัปเกรดไปเรียบร้อยกินแบงค์ใหม่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่ม
นี่นะครับ จำนวนเงินขึ้นปกติ กดปุ่มเขียวเลย ตอนนี้กำลังดูดนะครับ มันมีอาการน้ำมันซึมที่หัวจ่ายก็เนี่ยนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆน้ำมันซึมที่หัวจ่าย ก็ มันลูกยางด้านในนะครับ มันจะมีพวกลูกยางโอลิงพวกอะไรเนี่ย
ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
มันเนื่องจากมันเก่ามากแล้วมันก็เลยทำให้พวกลูกยางอะไรมันสึกไปนะครับ ก็มีอาการน้ำมันหยดอย่างเงี้ย คือทุกอย่างทำงานปกติหมดแล้วหัวจ่าย เพราะว่าลุงน้ำตาลเปลี่ยนสายน้ำมันให้ใหม่แล้วแต่หัวจ่ายเป็นตัวเดิมโอลิงข้างในนะครับ พวกลูกยางพวกอะไรเนี่ย ด้านในมันสึกแล้ว ก็ตามอายุการใช้งานครับ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้ว เดี๋ยวมาดูที่หัวจ่ายกันจะทำยังไง ก็ หลังจาก ตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมไม่ได้นะครับ ก็เปลี่ยนหัวจ่ายตัวใหม่เข้าไป ทีนี้ก็เมื่อกี้ลุงน้ำตาลเนี่ย ก็ไปเช็คลิตร ก็จำนวนลิตร จำนวนลิตรตรงเป๊ะนะครับ ไม่มีเพี้ยน แล้วเปลี่ยนหัวจ่ายใหม่ไป ก็สรุปนะครับ วันนี้ลุงน้ำตาลมาทำเนี่ย ก็มี ไล่ตั้งแต่ข้างบนเลย เปลี่ยน switching อัปเกรดตัวรับแบงค์ให้กินแบงค์ใหม่ เปลี่ยนสายน้ำมัน เปลี่ยนหัวจ่ายใหม่ เปลี่ยน ปั๊ม ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติละ ตั้งลิตรตั้งอะไรตามปกติละอ่ะ หนูลองหยอดตังค์สิ เท่าไหร่ก็ได้ หยอดไป นี่นะครับ แบงค์พลาสติกโพลิเมอร์
สวัสดีค่ะกรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมัน
เอาลองเอาเหรียญด้วยก็ได้
เขียว
เอาเหรียญบ้าอ่ะ โอเค เหรียญกินปกติทุกอย่างใช้ได้ปกติแล้วนะครับ พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวอ้าว กดจ่าย นะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ใช้งานได้ปกติ ก็ สรุปรายการประมาณนี้นะครับ ที่บอกไปเมื่อกี้ก็ปั๊มนี้เป็นปั๊มไทเกอร์นะครับ ซึ่ง ปั๊มตู้น้ำไทเกอร์เนี่ยก็บริษัท
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เนี่ยได้ปิดตัวไปแล้ว เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นไปแล้ว ก็ลุงน้ำตาลก็อ่านต่อการซ่อมการบำรุงนะครับ ให้ ตอนนี้ก็คือใช้งานได้ปกติตั้งปริมาณลิตรตรงปกติ แบงค์ได้ทุกแบงค์เหรียญได้ทุกแบงค์ได้ทุกเหรียญ switching ตัวใหม่สายหัวจ่ายใหม่นะครับ ก็ เสร็จละเรียบร้อย สำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาล พาทำนะครับ ก็มารีโนเวทมาซ่อมบำรุงเจ้าตู้น้ำมันไทเกอร์ ตอนนี้เป็นบอร์ด 4 จอนะครับ บอร์ดสี 4 จอ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ สำหรับ ข้อมูลในการซ่อมบำรุงเนี่ย เพื่อนๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 0870265373 นะครับ แล้วก็ ID Line TJ T เล็ก T Thailand นะครับ เล็ก J เล็ก 3852 นะครับ ก็ สามารถโทรมาปรึกษาอาการได้นะครับ ลุงน้ำตาลตอบหมดทุกอาการนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ